สถาบัน krumhon นะครับจะมีโจทย์เยอะ แล้วก็ krumhon ครับเป็นโค้ชนะครับไม่ใช่ติวเตอร์
krumhon ค่อนข้างโค้ชเป็นระบบค่ะ แล้วก็จะโค้ชเป็นขั้นตอนเลยว่า เราต้องเก็บอย่างนี้ เก็บอย่างนี้ เก็บอย่างนี้ อย่างเช่น เราจะเอา port เราต้องเตรียมอะไรบ้างครูเขาข้อมูลค่อนข้างแน่นค่ะ
krumhon จะเน้นการสอนที่ทำให้เราทำข้อสอบได้จริง ไม่ใช่แค่การทำข้อสอบให้ดูค่ะ
เราได้ upskill ได้รู้จริง ๆ ว่าแบบเรามีจุดด้อยจุดเด่นตรงไหนบ้าง
ได้ให้นักเรียนได้ทำข้อสอบด้วยตัวเองก่อนที่จะเฉลยไม่เหมือนติวเตอร์ที่อื่นๆด้วย แล้วก็มีการอธิบายที่ใช้ วิธีการที่ รวดเร็วแล้วก็เป็นวิธีลัดซะส่วนมาก แต่ว่าก็ยังเข้าใจพื้นฐานของเรื่องนั้นๆ
krumhon จะโค้ชให้ในทางที่เราแบบอ่อนอ่อนในด้านนั้นๆนะครับ แล้วก็ในด้านที่เราเก่งแล้วเราก็จะ krumhon ก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นครับ
krumhon จะคอยหาจุดอ่อนให้เราว่าเราพลาดตรงไหนแล้วให้เราไปเน้นตรงนั้นเพิ่มค่ะ
krumhon จะโค้ชให้เลยครับแบบ เป็นโค้ชให้ไม่ใช่แค่ติวเตอร์ครับ
krumhon สอนให้ตีโจทย์ให้แตกทำให้ทำข้อสอบได้
ติดสอวนคอมค่ายหนึ่งแล้วก็ตอนสอบเข้าม สี่ ใน ห้า กลุ่มจุฬาภรณ์ก็ติดวมวดรุณติดเอ็มวิทแล้วก็โครงการพสวทค่ะ